เอาอะไรน้องมา กับ Roblox Rivals อีกรอบ มันจะมีอัปเดตใหม่มานะ มีอาวุธใหม่ เหมือนมีด่านใหม่ด้วยเมื่อกี้ ไม่ได้เล่นนานแล้ว เป็นไงบ้างวะ ระเบิดอ่ะ โอ้โหยูซี่ เอาเรื่องจังวะ เจ็บ เราก็เจ็บเหมือนกัน ชิบหาย เรียบร้อย นานี้ เอาเดี๋ยว แบบไหนแล้ววะ โอ้โห ไม่ได้ยินเสียงเลย เสียงขึ้นหน่อยได้ไหม อันไหนคือเสียงวะ ลืมละ เอ้าอ๋อ พุ่งไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้ใช่ปะ เจอละ เฮ้ยมีแอบด้วย ทำไมเขาต้องแอบวะ อ้าวเรียบร้อยแล้วครับเราตัดเน็ตไปเลยนะชนะไปอย่างสวยงามซะงั้น อะไรวะเนี่ย ตัดเน็ตนี้กันเฉยเลย แคปหน่อย ไปกดผิด โอ้ย48แพ้แน่เลย โอ้โห มันปืนเขาแรงกว่าวะ ไม่น่าแรงกว่าหรอกเราน่าจะไอ้นี่เอง โอ้โหดูดิ ถ้าเขาไม่โดนระเบิดนี่ตายทิ้งเฉยๆเนี่ยเรา เฮ้ย ทำไมอะอะไรอะหมัดเด้อ หมัดโคตรแรงอะ โอ้โหเกือบตายเม็ดเดียว โอ้ยเข้าเรื่องกันวะเข้าไปเข้าเรื่องกันจังอะ โอ้ยเขาจะเอาหมัดต่อยอย่างเดียวเลย พี่ก็เอาเกินพี่จะต่อยผมอย่างเดียวเลย โอ้ เรียบร้อย เว้ยเขาต่อให้เหรอ ขอบคุณมากครับพี่ผมขอบคุณมากทำไมจังก็ช่าง ผมตอบขอบคุณมาก ไปเลย ต้องเล่นอีกตาหนึ่งแล้วก็คิวอีก2คน โอ้ยพาม มาว่ะครบแล้ว น่าจะโหดเอาเรื่องเวล88แบบนี้ ขอแค่2ตัวพอ โอ้โหแล้วสไนด์ ชิบหายละ โอ้โหเต็มหัวเลย ชิบหายแล้ว โอ้โห ไม่ไหว เอาเรื่องเกิน ตามเนิร์ด อย่าให้ได้สไนบ้างอย่าให้ได้สไนบ้างขอตัวเดียวพอ ขอให้ตัวเดียวภารกิจ ขอภารกิจครบเนาะ ทำไมเขาเร็วจัง เรียบร้อยครบ แค่นี้ มาแพ้ได้ละ โอ้โหเกือบตาย เจอเรื่องเนี่ย โอ้โหลูกซองโคตรแรง พิมพ์อะไรวะ ไม่รู้แหละแต่เราใส่เลย ไม่ค่อยชอบมา เม็ดเดียว โอเค แม่ชนะมาได้อย่างยากลำบากลำบากแล้วก็แย่แล้วยากลำบาก เอาเรื่อง แคปเลย เผื่อได้ทำปก มา โอเค แค่นี้ก่อน มาแบบชิวๆมาเรื่อยๆ ขอแบบ ค่อยๆเล่นไปก่อนเก็บจนกว่าจะได้สไน เราใช้75ตอนนี้เรา50กว่าแล้ว บางวันก็ลืมเล่นนะมันเลยช้าหน่อยนะต้องแบบ ใจกันบ้างนะเอาล่ะผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะท่านผู้ชมเอาไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะกับคลิปหน้าใครมีเกมอะไรที่น่าสนใจก็บอกผมได้นะตอนนี้ผม งานเยอะจะจัดเลย